เมพยาบาลฝึกหัดอายุ 23 ปีเดินเข้ามาถึงโรงพยาบาลเก่าที่เธอได้รับมอบหมาย ให้เข้าเวรดึกเป็นคืนแรกแม้ว่าโรงพยาบาลนี้จะมีอายุหลายสิบปีแล้ว แต่ก็ยังมีการใช้งานในบางแผนกที่จำเป็นต้องดูแลคนไข้ตอนกลางคืนแม้จะเป็นสถานที่เก่าคร่ำครึแต่โรงพยาบาลนี้กลับมีชื่อเสียงในเรื่องหนึ่ง ที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง เตียงหมายเลข 13 ในหอผู้ป่วยหญิง ซึ่งเป็นเตียงที่ไม่มีใครกล้านอน เพราะมีตำนานเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นว่าคนที่นอนเตียงนี้จะต้องพบกับโชคชะตาที่แสนจะโหดร้าย วิญญาณของผู้ป่วยคนก่อนๆจะรอคอยที่นั่นเพื่อเอาไปเป็นตัวตายตัวแทน เมย์ไม่เคยเชื่อในเรื่องพวกนี้แต่ก็อดรู้สึกสงสัยไม่ได้เมื่อเห็นบรรยากาศมืดมนของหอผู้ป่วยในคืนที่เงียบสงัดเธอเดินผ่านเตียงหมายเลข 13 โดยไม่ได้คิดอะไรมากนักแต่พอเธอหันไปมองตามสัญชาตญาณก็ต้องหยุดชะงัก บนเตียง 13 มีร่างของคนหนึ่งนอนอยู่ ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดผ้าห่มสีขาวเปลือกตาปิดสนิทเส้นผมยาวยุ่งเหยิงเหมือนกับคนที่ไม่ได้ดูแลตัวเองมานาน แต่สิ่งที่ทำให้เมย์ตกใจคือไม่มีการบันทึกข้อมูลคนไข้คนนี้ในระบบของโรงพยาบาลเลยแม้แต่ผู้ป่วยแผนกนี้ก็ไม่มีใครถูกส่งมาในคืนวันนี้ทำไมถึงมีคนมาอยู่ที่นี่ เมย์คิดในใจขณะที่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เตียงแต่เมื่อเธอลองมองใกล้ๆความรู้สึกเย็นเยือกก็เริ่มเกาะกลุ่มร่างกายเธอร่างของผู้หญิงบนเตียงนั้นไม่ได้มีการขยับหรือหายใจเลยแต่กลับเย็นเหมือนศพที่ถูกแช่แข็ง อาจจะเป็นผู้ป่วยที่เพิ่งมาเมย์พยายามกล่อมตัวเองให้สงบจึงยื่นมือไปตรวจชีพจรของผู้หญิงคนนั้น มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสไปที่ข้อมือของหญิงสาวไม่พบชีพจรทำไมไม่มีชีพจร เมย์คิดในใจสับสนและตกใจขณะนั้นเสียงจากข้างหลังเธอก็ดังขึ้น เธอกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ เสียงของพยาบาลคนหนึ่งดังมาจากทางด้านหลังเมย์หันไปพบกับพยาบาลประจำเวรที่มายืนมองเธอด้วยท่าทีเครียด ทำไมมีคนมานอนที่เตียงนี้ เมย์ถามออกไปเสียงแผ่ว พยาบาลคนนั้นส่ายหัวแล้วพูดเสียงเบา ไม่มีใครถูกส่งมาที่นี่คืนนี้ เธอไปตรวจดูเตียงอื่นดีกว่าอย่าไปยุ่งกับเตียงนี้ เมย์กลับไปที่ห้องพักพยาบาลด้วยความรู้สึกแปลกๆที่ยังไม่หายจากความตกใจเมื่อคืนนี้เธอคิดว่าอาจจะเพียงแค่ความผิดพลาดจากการมองผิด หรือความเหนื่อยล้าจากการทำงานแต่กลับพบว่าในใจยังคงรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่ไม่สามารถอธิบายได้ วันถัดมาเมย์ไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนกับใครกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเธอคิดมากไปหรือจินตนาการไปเองแต่ความรู้สึกไม่สบายใจนั้นยังคงตามหลอกหลอนเธออยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในช่วงกลางคืน คืนนี้เมย์ถูกเรียกให้ไปตรวจเยี่ยมผู้ป่วยในหอผู้ป่วยเดียวกันอีกครั้งการเดินผ่านเตียงหมายเลข 13 เป็นเหมือนการทดสอบจิตใจทุกครั้งแม้ว่า จะพยายามหลีกเลี่ยงแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะความสงสัยที่มันดึงดูดเธอไปที่นั่นได้ ขณะเดินผ่านเตียง 13 เมย์หยุดชะงักไปอีกครั้ง เพราะเธอเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเธอกระตุกแรงขึ้นไปในทันที บนเตียง 13 ตอนนี้มีร่างของผู้หญิงคนเดิมนอนอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้เมย์ตื่นตระหนกคือผู้หญิงคนนั้น เหมือนจะมองไปที่เธอด้วยดวงตาที่เปิดโพลงออกมาจากใต้ผ้าห่มขาวที่ปกคลุมร่าง เธอไม่แน่ใจว่าเธอเห็นถูกหรือไม่แต่ผู้หญิงคนนี้กลับไม่มีชื่อไม่มีข้อมูลในระบบการรักษาของโรงพยาบาล ไม่มีการบันทึกว่าใครส่งเธอมาที่นี่ในคืนที่ผ่านมา นี่มันเป็นไปไม่ได้ เมย์คิดในใจขณะที่เข้าใกล้เตียง 13 เธอสังเกตเห็นว่าผิวของผู้หญิงคนนี้ซีดเซียวราวกับคนตายมาหลายวันแล้ว ผมยาวรุงรังเกินไปจนดูเหมือนจะไม่เคยถูกหวี ตายแล้วหรือยังไม่ตาย เมย์กระซิบในใจขณะที่ยื่นมือไปจับข้อมือของผู้หญิง เพื่อจะตรวจชีพจรอีกครั้งคราวนี้มือของเมย์เย็นเฉียบอย่างกับจับน้ำแข็งขณะที่ปลายนิ้วสัมผัสไปที่ข้อมือของหญิงสาวร่างกายของเธอก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย ไม่มีชีพจร เมย์ตะลึงอีกครั้งเธอหันไปเรียกพยาบาลคนอื่นๆ เพื่อมาช่วย แต่เมื่อพวกเขามาถึงพยาบาลคนที่เคยเห็นเธอในคืนก่อนกลับยิ้มเย็นและพูดว่า เมย์นี่มันเรื่องของคนที่มาที่นี่แล้ว ไม่ยอมจากไป พยาบาลหญิงพูดเสียงต่ำและแสดงท่าทีเหมือนจะเตือนอะไรบางอย่าง คุณพูดอะไร คุณหมายความว่ายังไง เมย์ถามในเสียงที่สั่น พยาบาลคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบว่า เตียงนี้ใครที่นอนบนมันจะไม่หายไปจากที่นี่อย่างง่ายๆ มันคงจะรู้จักคุณดีพอสมควร เมย์รู้สึกเหมือนความจริงบางอย่างกำลังเปิดเผยออกมาแต่เธอก็ไม่เข้าใจว่าเรื่องราวที่พยาบาลคนนั้นพูดถึงคืออะไรทำไมเตียงนี้ถึงมีอำนาจเหนือชีวิตคนได้ขนาดนั้น คุณหมายความว่าอะไรทำไมถึงไม่มีข้อมูลของคนไข้คนนี้เลย เมย์ถามเสียงดังขึ้น แต่พยาบาลกลับไม่ตอบเธอแค่ยิ้มแปลกๆและหันหลังเดินไป เมย์รู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดและความสับสนเธอ จึงตัดสินใจตรวจสอบรายละเอียดเกี่ยวกับเตียงหมายเลข 13 ในฐานข้อมูลของโรงพยาบาลแต่ข้อมูลทั้งหมดกลับว่างเปล่า ไม่มีแม้กระทั่งชื่อหรือประวัติคนไข้ที่นอนบนเตียงนี้แม้กระทั่งบันทึกการส่งตัวผู้ป่วย ในขณะที่เธอกำลังทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งเสียงที่เงียบสงัดก็เข้ามาในหูของเธอ เธอจะไม่ออกไปจากที่นี่ เมย์หันไปทันทีแต่ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นร่างของผู้หญิงบนเตียง 13 หายไปแล้วทิ้งไว้แต่ความมืด และความสงสัยที่มากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือการที่เธอได้มาถึงจุดนี้แล้วนั้น อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่มันอาจจะเป็นการตั้งใจรอคอยบางอย่างที่เธอยังไม่เข้าใจ เมย์ไม่สามารถหาคำตอบได้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาความรู้สึกไม่สงบในใจของเธอกลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อร่างของหญิงสาวบนเตียง 13 หายไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความรู้สึกของการถูกตามรังควานนั้นยังคงคาอยู่ในจิตใจของเธอ คืนนี้เมย์กลับมาเข้าเวรอีกครั้งขณะที่ความมืดเริ่มครอบงำโรงพยาบาลเก่า เธอยังไม่กล้าเดินไปใกล้เตียงหมายเลข 13 เหมือนเมื่อก่อน แต่บางอย่างในใจบอกว่าเธอต้องทำมันให้ได้ ไม่เช่นนั้นเธออาจจะไม่ได้คำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น เมย์เดินไปตรวจหอผู้ป่วยในค่ำคืน ที่เงียบสงัดเสียงฝีเท้าของเธอสะท้อนบนพื้นหินเก่าๆ ตลอดทางเมื่อมาถึงหอผู้ป่วยเธอสังเกตเห็นว่าทุกอย่างเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงจากผู้ป่วยหรือพยาบาลคนอื่นๆ ทุกคนดูเหมือนจะหายไป ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่เหมือนเสียงกระซิบ เมย์เสียงนั้นแหบแห้งและดังเบาๆมาจากทิศทางของเตียงหมายเลข 13 เมย์สะดุ้งและหันไปมองทันทีทว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ไม่มีใครนอนอยู่บนเตียงแต่เธอรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมาจากทุกมุมห้อง ไม่ใช่เรื่องจริงมันจะไม่เกิดขึ้น เมย์พยายามกล่อมตัวเองว่าเธอกำลังเหนื่อย จากการทำงานหนัก และเริ่มจินตนาการไปเองแต่ความรู้สึกไม่สบายใจนั้นยิ่งทวีความเข้มข้น เมย์ทำไมหนีจากฉันไป เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งรอบนี้มาใกล้กว่าเดิมเมย์หันไปตามเสียงรู้สึกเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวจากมุมมืดที่ข้างเตียง 13 เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่รู้ตัวและเมื่อมองไปที่เตียงหมายเลข 13 เธอเห็นเงาเบลอๆของร่าง ที่เหมือนกับผู้หญิงคนเดิมนอนอยู่ท่าทางของเธอเหมือนจะร้องไห้ ใครใครอยู่ที่นี่ เมย์ถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ ทันใดนั้นเธอรู้สึกถึงความเย็นที่ลุกลามไปทั่วร่างกาย จากที่ขาข้างหนึ่ง ที่แตะพื้นเย็นๆความหนาวเหน็บนั้นดูเหมือน จะพยายามดูดกลืนเธอให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุด ฉันไม่อยากให้เธอไป เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของเธอ เสียงนั้นมาจากทุกที่จนเมย์เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถหลบหนีได้ ขณะที่เธอพยายามขยับไปข้างหน้าเธอเห็นว่า มีบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวบนเตียงมันเป็นเพียงเงาเลือนรางที่ยืดยาวเหมือนกับร่างของใครบางคนที่ลอยอยู่เหนือเตียง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งในครั้งนี้มันเหมือนกับกระซิบอยู่ข้างหูเธอ เธอเป็นคนต่อไป เมย์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนรอบตัวเธอความรู้สึกกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เธอกลัวว่าเธอจะตกเป็นเหยื่อของเตียงหมายเลข 13 เหมือนคนก่อนหน้าที่ไม่ได้หายไปไหน เมย์ตัดสินใจวิ่งออกจากหอผู้ป่วย แต่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามมา หลังเธอไปทุกย่างก้าวเสียงกระซิบบางๆ และความเย็นที่ทวีความรุนแรงทำให้เธอไม่สามารถหายใจได้เต็มปอด เมื่อวิ่งออกมาถึงทางเดินโรงพยาบาลกลับยังคงเงียบสงัดเหมือนเดิมราวกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่เธอกลับรู้สึกถึงการคาดหวังบางอย่างที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ เมย์เดินไปตามทางกลับไปยังห้องพักพยาบาลแต่เสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้น เรื่อยๆกลับทำให้เธอรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังรอคอยเธออยู่ข้างหน้า ในตอนนั้นเธอเริ่มรู้สึกถึงความจริงบางอย่างที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เตียงหมายเลข 13 ไม่ได้แค่เอาคนไปเป็นตัวตายตัวแทนมันกำลังรอคอย คนต่อไปที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ เช้าวันถัดมาเมย์ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกมึนงง และเหนื่อยล้าเธอไม่แน่ใจว่าเมื่อคืนเธอฝันไปหรือมันเกิดขึ้นจริงๆ แต่ความรู้สึกกลัวที่ทิ้งรอยไว้ในใจนั้นกลับไม่เคยจางหายไป เธอพยายามจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนพยายามบอกตัวเองว่าแค่ความเครียดจากการทำงานหนัก และการถูกกดดัน จากภาระหน้าที่แต่ลึกๆ ในใจเธอรู้ว่าไม่ใช่แค่นั้น คืนนี้เมย์กลับมาเข้าเวรอีกครั้งครั้งนี้เธอไม่กล้าไปใกล้เตียงหมายเลข 13 แต่เธอรู้สึกได้ถึงสายตาของบางสิ่งบางอย่างที่คอยจับจ้องมาที่เธอราวกับมันรู้ว่าผ่านไปแล้วมันก็ยังไม่ยอมให้เธอหลบหนี ในช่วงดึกเมื่อเมย์เดินไปตามทางเดินเพื่อตรวจสอบห้องผู้ป่วยเธอรู้สึกถึงความผิดปกติอีกครั้งเสียงกระซิบดังขึ้นในหูเธออีกครั้ง คราวนี้มันดังชัดเจนกว่าเดิม เมย์เธอเคยอยู่ที่นี่แล้ว เสียงนั้นแหบแห้งและชวนขนลุกเมย์รีบหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่เธอกำมือแน่น และเดินไปข้างหน้าแต่ขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกถึงความเย็นที่รุกลามขึ้นมาจากพื้นกระเบื้องมันเย็นจนเหมือนจะกลืนกินเธอไปทั้งตัว ขณะที่เธอเดินผ่านเตียงหมายเลข 13 มันเหมือนกับว่าเธอได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นในหัวของเธอ เธอเคยนอนที่นี่แล้ว คำพูดนั้นดังก้องอยู่ในใจเมรีบหันไปมองที่เตียงหมายเลข 13 อีกครั้ง และเมื่อเธอเห็นภาพในห้องเงียบๆเธอก็พบว่ามีร่างของใครบางคนที่เหมือนกับเธอเอง เงาที่ดูเหมือนจะเป็นภาพสะท้อนของตัวเธอเองแต่ไม่ใช่เธอในตอนนี้ มันเป็นเงาของเมย์ที่นอนอยู่บนเตียงหมายเลข 13 ร่างนั้น ไม่ขยับราวกับรออะไรบางอย่าง เมย์รู้สึกเหมือนว่ามันไม่ใช่แค่ภาพสะท้อนในกระจกแต่เป็นการเห็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเธอเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียงหมายเลข 13 ในโรงพยาบาลนี้ร่างกายไม่ขยับไม่หายใจจนกระทั่งเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เสียงกระซิบยังคงดังในหัวเธอ เธอเคยอยู่ที่นี่แล้ว มันเหมือนการเตือนให้เธอตระหนักถึงบางสิ่งที่เธอเคยลืมไป บางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเตียงหมายเลข 13 และเธอเองที่เป็นส่วนหนึ่งของมัน เมย์วิ่งออกจากหอผู้ป่วยไปหาที่สงบในห้องพักพยาบาลใจเต้นรัวแต่ความรู้สึกแปลกๆไม่ยอมหายไป ในขณะนั่งอยู่ในห้องเงียบนั้นเธอพยายามย้อนนึกถึงอดีตของตัวเองเมื่อก่อนตอนที่เธอเรียนแพทย์เธอเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของโรงพยาบาลเก่านี้แต่ไม่ได้สนใจมันมากนัก ตอนนั้นเธอคิดว่ามันเป็นแค่ตำนานที่พูดกันไปเรื่อยๆไม่มีอะไรจริงจัง แต่ตอนนี้เมย์รู้สึกถึงบางอย่างที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้รู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างตัวเธอและเตียงหมายเลข 13 เหมือนกับว่าเธอเคยเป็นส่วนหนึ่งของมันมาก่อนแล้วมันก็กลับมาหาเธออีกครั้ง เสียงที่ดังขึ้นในหูเธอเหมือนจะทำให้เธอรับรู้บางสิ่งบางอย่างที่เธอลืมไปแล้ว บางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการที่เธอเคยเป็นคนไข้ของเตียงหมายเลข 13 มันคืออะไร เมย์กระซิบถามตัวเองด้วยความกลัวที่ท่วมท้นแต่คำตอบที่เธอได้รับกลับมาไม่ใช่คำตอบที่เธออยากได้ เธอเริ่มเห็นภาพที่ค่อยๆเด่นชัดขึ้นในหัวภาพของเธอ ในสภาพที่ไม่เคยมีชีวิตอีกต่อไปร่างของเธอนอนบนเตียงหมายเลข 13 ในขณะที่เสียงกระซิบไม่ยอมหยุด เธอเคยอยู่ที่นี่แล้ว เธอจะไม่ไปไหน เมย์ลุกขึ้นจากเตียงพักพยาบาลอย่างรวดเร็วมือของเธอสั่นไปหมด ขณะที่เธอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังตกอยู่ในกับดักของสิ่งที่เธอไม่สามารถหลบหนีได้ ความจริงเริ่มปรากฏขึ้นในหัวของเธอ เธอเคยอยู่ที่นี่มาก่อน เธอเคยเป็นคนไข้ที่นอนบนเตียงหมายเลข 13 และตอนนี้มันกลับมาหาเธออีกครั้ง เมย์รู้สึกเหมือนเวลาทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มหยุดนิ่ง เธอไม่สามารถหลีกหนีจากความจริงที่ค่อยๆเปิดเผยออกมามันเหมือนกับการดึงเธอลงไปในหลุมดำที่ไม่สามารถหลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งนี้ มีการเชื่อมโยงกับเธอและเตียงหมายเลข 13 ทุกคืนที่เธอเข้าเวรความฝันและความกลัวเริ่มกัดกินเธอจนไม่มีที่ให้ซ่อนตัวอีกต่อไปร่างของหญิงสาวที่เคยอยู่บนเตียงหมายเลข 13 ยังวงเวียนอยู่ในหัวของเธอเช่นเดียวกับเสียงกระซิบที่บอกว่าเธอเคยอยู่ที่นี่แล้ว เธอจะไม่ไปไหน คืนนี้เมย์ไม่สามารถทนต่อความรู้สึกนี้ได้อีกต่อไปเธอเดินกลับไปยังหอผู้ป่วยที่มืดสลัวและเย็นยะเยือกรอบๆตัวเธอดูเหมือนจะหยุดเคลื่อนไหวเมื่อมาถึงเตียงหมายเลข 13 เมย์ต้องเผชิญหน้ากับภาพที่ทำให้ใจเธอเต้นรัว ร่างของหญิงสาวในชุดผ้าขาวนอนอยู่บนเตียง ครั้งนี้เธอสามารถเห็นใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นได้ชัดเจน ดวงตาของเธอเปิดกว้างและจ้องมาที่เมย์ด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความเจ็บปวดราวกับเธอได้รู้จักกันมานาน เธอเมย์กระซิบเสียงสั่นรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ไม่อาจอธิบายได้ เสียงกระซิบที่เคยได้ยินดังขึ้นในหัวของเธออีกครั้ง เธอเคยอยู่ที่นี่แล้ว เธอคือคนต่อไป เมย์รู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกกำลังหมุนรอบตัวเธอจนหัวหมุนสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นแค่ตำนานที่กลายเป็นความจริงที่แสนโหดร้าย ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมคนที่เคยนอนบนเตียงนี้ถึงไม่เคยกลับมาอีก เพราะเตียงหมายเลข 13 ไม่ได้แค่พรากชีวิตคนที่นอนอยู่บนมันแต่มันจะกลายเป็นตัวตายตัวแทนสำหรับวิญญาณที่ต้องการอยู่ในโลกนี้ต่อไป มันคือการแลกเปลี่ยน เมย์คิดในใจขณะที่ร่างกายของเธอเริ่มขยับไม่ได้ความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างเธอไม่สามารถหายใจได้เต็มปอดรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังดึงเธอลงไปสู่ความมืด ทันใดนั้นเสียงของหญิงสาวบนเตียงดังขึ้นเบาๆ เธอเป็นตัวตายตัวแทนของฉันแล้ว เมย์ตกใจจนเกือบทรุดลงกับพื้นขณะที่รู้สึกถึงแรงดึงดูดที่เหมือนจะกลืนเธอไปหญิงสาวบนเตียงค่อยๆยิ้มออกมาอย่างเศร้าโศกก่อนจะพูดอีกครั้ง ฉันไม่สามารถหลุดออกไปจากที่นี่ได้แต่เธอจะเป็นคนต่อไปที่นอนบนเตียงนี้ จะเป็นตัวตายตัวแทนให้กับฉัน เมย์พยายามจะหลบหนีแต่ขาของเธอไม่ขยับตามที่ต้องการร่างกายของเธอถูกดึงเข้าหาเตียงหมายเลข 13 อย่างไม่อาจต้านทานได้เธอเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังสูญเสียการควบคุมชีวิตความคิดและความรู้สึกทั้งหมด เริ่มพร่าเบลอ ในขณะที่เธอเริ่มจะล้มลงบนเตียงร่างของหญิงสาว ในชุดขาวค่อยๆเปลี่ยนแปลงร่างนั้นกลายเป็นเงาโปร่งใสที่เริ่มหายไปจากโลกนี้มันเหมือนกับการถ่ายโอนบางสิ่งบางอย่างจากตัวหญิงสาวไปยังเมย์ ก่อนที่เมย์จะตกลงไปในความมืดสนิทเธอได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นเคยในหัวของเธออีกครั้ง ถึงเวลาของเธอแล้วเธอจะเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ทุกอย่างเงียบสงัดจนเหมือนกับโลกนี้ไม่มีอยู่จริงเหมือนว่าเมย์จะหลุดหายไปในที่ที่ไม่เคยมีใครค้นพบ เช้าวันถัดมาพยาบาลคนหนึ่งเดินผ่านหอผู้ป่วยหญิง และพบว่าเตียงหมายเลข 13 ว่างเปล่า เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาแต่ในความเงียบสงัดของห้องผู้ป่วยนี้มีบางสิ่งที่ยังคงค้างคาอยู่ในอากาศเป็นความรู้สึกของการคอยรอการมาถึงของคนต่อไปที่อาจจะไม่สามารถหลบหนีจากที่นี่ได้เช่นเดียวกับคนก่อนหน้า เตียงหมายเลข 13 ยังคงรอคอยผู้ที่จะกลายเป็นตัวตายตัวแทนถัดไป